สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับทางช่อง YouTube ทุกๆท่านเลยนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับและรับชมนะครับ ช่องรถไถมือ 2 ร้านปกรณ์แทรกเตอร์ขอนแก่นนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในช่วงสายๆนะครับ สายของวันอังคารที่ 4 นะครับ สิงหาคมนะครับ 2563 นะครับวันนี้ทางร้านก็จะมาแนะนำรถเข้าใหม่นะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตนะครับรถที่ยังขายได้ประจำวันนี้นะครับเหลือกี่รุ่นกี่คัน ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ พอดีเมื่อวานนะครับมีรถเข้ามาเพิ่ม 2 คันนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถเข้าใหม่กันก่อนนะครับ รถเข้าใหม่ก็จะเป็นคูโบต้า L3608 คันนี้นะครับL3608 คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 53 นะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ คันนี้เก็บสภาพให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ คันนี้ก็จะมาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับจะมีด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ ผานก็จะเป็นผานพวนตาช้างนะครับ DH 225 e Pro นะครับ มาดูชุดท้ายครับ ท้ายสวยๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 36 ตัว DT นะครับ อันนี้ติดสติกเกอร์ SP มานะครับ ตัวนี้ L3608 คันนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาทนะครับ ราคานี้ก็รวมนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเอาไปพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมจะส่งให้ฟรีนะครับ ในระยะทาง 300 กิโลเมตรแรกนะครับคันนี้ ส่วนอีกคันนะครับ ก็จะเป็นคูโบต้า L3608 เช่นกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวใบมีดคานบนนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บงานเก็บสภาพนะครับคันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 54 นะครับ ตัวนี้ คันนี้ก็จะมาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ ผานก็จะเป็นตาช้างเช่นกันนะครับราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ 255,000 บาทนะครับ 255,000 บาท ราคานี้ก็รวมนะครับ เก็บสีเก็บสวยให้ตั้งคันนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเนาะในราคา 255,000 บาทนะครับ ส่วน L47 คันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าจากอำเภอบ้านโคกนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับโอนมาจองโดยไม่มาดูรถนะครับ L47 ก็จะมีเข้ามาอีกวันนี้ 1 คันนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวรถมาถึงแล้วทางร้านก็จะมารีวิวให้ลูกค้าชมกันเช่นเคยนะครับ คันต่อมานะครับที่ยังขายได้ก็จะเป็น ยันมานะครับยันมา EF494T นะครับยันมา49แรงนะครับ ยันมา49คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี55นะครับ คันนี้สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ จะมีด้านหน้าแล้วก็ผานนะครับ ผานก็จะเป็นผานพวนนะครับจะเป็นผาน6ของ CMT นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆคันนะครับ คันนี้ก็จะได้ยางคู่หน้าใหม่นะครับตัวนี้ยางหน้าใหม่นะครับ ราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ 295,000 บาทเท่านั้นนะครับ 295,000 บาทนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับเอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ 295,000 บาทนะครับ คันต่อมานะครับก็จะเป็น Kubota L3408 นะครับ คันนี้ได้รีวิวให้ลูกค้าชมกันไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับ คันนี้จะไม่มีเล่มทะเบียนนะครับจะเป็นเอกสารซื้อขายนะครับออกให้จากทางร้านนะครับ คันนี้ก็อย่างที่เรียนไว้นะครับก็จะเครื่องอ่อนนะครับแล้วก็ควันขาวนะครับ แต่ระบบอื่นนะครับสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับระบบเกียร์นะครับ เข้าง่ายนะครับวิ่งได้ปกตินะครับ ยกเว้นจะมีเครื่องอ่อนนะครับแล้วก็ควันขาวนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไปใช้งานก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะครับ คันนี้นะครับก็จะได้อุปกรณ์นะครับ2ชิ้นนะครับจะได้ ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับผานก็จะเป็นผาน5นะครับ ราคาก็จัดให้ถูกๆนะครับราคาก็ 125,000 บาทนะครับ 125,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันต่อมานะครับคันนี้ก็จะเป็นรถเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เข้ามาพร้อม L3608 เมื่อวานนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Kubota KRT 140นะครับตัวนี้จะเป็นตัว PTO แล้วนะครับ คันนี้ก็จะไม่มีเล่มทะเบียนนะครับจะเป็นเอกสารซื้อขายนะครับ รุ่นนี้จะมีเพลาปั่น PTO ด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับนะครับ ทำสวนนะครับตัดหญ้านะครับ สูบน้ำนะครับ รุ่นนี้เป็นรถอเนกประสงค์นะครับทำได้หลายอย่างนะครับ คันนี้ก็จะได้อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีผาน 3คาดแล้วก็ ล้อเหล็กกันจมนะครับ ตัวนี้จะได้ 3 อย่างเลยนะครับ คันนี้ราคานะครับ ราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ 85,000 บาทนะครับ 85,000 บาทนะครับ ราคานี้ก็รวมเก็บสีเก็บสวยให้รอบคันนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ พร้อมจัดส่งฟรีในระยะทาง 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ในราคา 85,000 บาทนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับก็จะมีคูโบต้า LC 708 นะครับ เข้ามานะครับ 1 คันนะครับ เดี๋ยวรถมาถึงแล้วทางร้านก็จะมา รีวิวอัปเดตให้ลูกค้าชมกันเช่นเคยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถแทรกเตอร์มือ2นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามโทรจองหรือจะโทรนัดดูรถได้นะครับ ที่เบอร์ 088 นะครับ 328 5315 นะครับ 088 328 5315 นะครับ ลูกค้าท่านใดจะมาดูรถนะครับ ถ้ามาไม่ถูกนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาเบอร์นี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะส่งตำแหน่งที่ตั้งให้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวรถเข้าใหม่อัปเดตยังไง เดี๋ยวจะมา รีวิวนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ